นั่นเดี๋ยวเรามาทำการโรยปุ๋ยกันเลยรอบต้นแต่เดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อนว่าสภาพดินฮะคุณเชษฐ์ช่วยบอกสภาพดินตอนนี้ก่อนครับ
เนี่ยตอนนี้ก็คือเนี่ยที่บอกว่า location ตรงนี้ไม่ดีมากเลยมันเป็นที่ลาด เอียงเป็นที่รับน้ำก็คือตรงนี้มันชื้นสูงอยู่แล้วมันติดลำห้วย
ครับ
แล้วน้ำที่ฝนเวลาตกอ่ะมันจะ เดนลงมาแล้วมากองกันตรงนี้สังเกตดูเนี่ยน้ำเมื่อกี้เราเปิดปุ๊บน้ำมันไหลลงมานี่เห็นไหมฮะพื้นมันจะเหมือนแฉะๆเลย
ครับ
เนี่ย
อือฮึ
ถ้าเกิดไม่ได้ทำร่องน้ำหรือว่าไม่มีอะไรไอ้นี่ไว้เนี่ยน้ำมันจะขัง
ครับผม
รากมันจะเสียแล้วก็แถม เนี่ยเชื้อโรคเชื้อราแดดไม่มีด้วยมันก็เติบโตได้ทำให้ต้นไม้แบบไม่เก่งเท่าไหร่แล้ว
ครับ ไม่เก่ง
การสร้างใบการแตกใบสังเกตดูได้พูดง่ายๆว่าไปดูต้นนู้น เนี่ย มันโดนพายุไปแล้วมันเปิดช่องแดดเข้าสังเกตดูโอ้โหใบสวยเลยเห็นไหมฮะ
อ่าฮะพอโดนแดดนะฮะ
ใบเขียวเข้มเลยเห็นไหมนู้นแตก
พอโดนแดด
อันนี้ไม่โดน
ครับผม
สังเกตดูนี่ไม่โดนแล้วกลายเป็นนี่ชุดใบเขาชุดใบเก่าเขาที่เมื่อก่อนเรายังไม่ได้ไปแต่งต้นแต่งอะไรให้แดดมันเข้านะสังเกตว่ากิ่งล่างๆนี่ใบไม่สวยไม่งาม ไม่สดชื่นเลยดูเหมือนเป็นโรคเลย
ครับ
แต่กลับดูต้นนี้
อือฮึ
โดนพายุหักไปครึ่งเหมือนกันแต่นี่แตกแล้วโดนได้แดดแสงแดดมันเข้า
ครับผม
ดูใบมันเต็มใบใหญ่เลยเห็นไหมฮะดูแขนงดูนู่นเห็นไหม
ครับ อือฮึ
ดูใหญ่ ดูต้นนี้ก็ได้ดูใหญ่นี่ตัดแต่งเหลือครึ่งละ
แขนงสวยใบสวย ครับผม
แต่ต้นพวกนี้ดู
ดูไม่สมบูรณ์เลยแหละ
ไม่สมบูรณ์เท่าใช่
ดูทางกายภาพของต้นทุเรียนไม่ส่มบูรณ์เลยนะฮะผิดกันเลยกับต้นที่โดนแสงดีนะครับ
ใช สังเกตดูพื้นเห็นไหมพื้นดำเลยเนี่ย
ครับ
น้ำมันไปขังอยู่
อ่าฮะ ครับผม ก็อย่างนี้ครับสรุปง่ายๆว่าตอนนี้ต้นทุเรียนเรามาอยู่ที่สวนของคุณเชษฐ์นี่นะครับ หนึ่งเลย ศักยภาพ ของทุเรียนเนี่ยโดน สวนด้านข้างบังแดดนะฮะกับสองอยู่ในพื้นที่ลาดเอียงแล้วมีน้ำขังนะครับสภาพดินชื้นแฉะเอาง่ายว่าอยู่ในสภาพที่เลวร้ายพอสมควรนะครับวันนี้ DR Wang เราจะมาแก้ไขปัญหานะครับทั้งสภาพดินและสภาพของต้นไม้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการทดลองใช้ DR Wang กันว่าเราจะใช้กันยังไงนะครับ ครับหลังจากที่ผมได้ผสมผลิตภัณฑ์ DR Wang กับน้ำ200 ลิตรแล้วนะครับตอนนี้ผมจะนำ ผลิตภัณฑ์ของ DR Wang สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชและดินมาทำการลดทุเรียนนะฮะต้นนี้โดยผมใช้ฝักบัวนะครับ อยู่ที่10 ลิตรนะฮะแต่ต้นเนี้ยอายุประมาณ 7-8 ปีผมวิเคราะห์แล้วเนี่ยด้วยสภาพดินอย่างนี้ด้วยนะที่เป็นพื้นที่ มีน้ำท่วมขัง เป็นดินที่แฉะพอสมควรเนี่ยผมอาจจะใช้อยู่ที่ประมาณ20 ลิตรนะครับโดยทำการลดรอบโคนต้นนะฮะเดี๋ยวผมจะให้คุณเชษฐ์นะฮะ ใส่ปุ๋ยส่วนของเขาไปก่อนนะครับปุ๋ยนี้เน้นว่าจาก1กิโลเราใส่เหลือแค่ครึ่งกิโลหรือประมาณ 30-50% ของปุ๋ยที่ใส่นะครับ
ใช่นี่มันอาจจะไม่เต็มแล้วอาจจะไม่เต็มครึ่ง
โอเคนั้นเดี๋ยวผมให้คุณเชษฐ์โรยปุ๋ยไปก่อนนะ คุณเชษฐ์ก็โรยปุ๋ยตามสูตรของคุณเลยนะครับว่าจะโรยยังไงในการบำรุงดูแลรักษา แต่เดี๋ยวผมลดตามหลังนะฮะ
นี่ใช้ปุ๋ยเก่าด้วยนะได้นะ
ต้นที่เราทำการทดลองเราก็แขวนขวดของ DR Wang ไว้นะครับว่าเราทำการทดลองต้นนี้ นี่คุณเชษฐ์ก็ เดิน ใส่ปุ๋ยรอบๆรอบๆใต้ใบทรงพุ่มนะครับใต้ใบทรงพุ่มนะฮะรอบนอก นะครับ
นะลบแล้ว ไปลบ
วันนี้เรามีผู้ช่วยด้วย <laughs> โอเค DR Wang นะครับที่เราผสมน้ำแล้วนะย้ำมานี่คือฝักบัว10 ลิตรนะครับผมจะเดินรถตามหลังที่คุณเชษฐ์ได้ทำการโรยปุ๋ยนะฮะ รอบทรงพุ่มด้านนอกนะฮะ ใกล้เคียงทรงเนื้อผมจะทำการทดลอง รถเลยนะครับเนี่ยเราก็เดินรถของเราไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะเดินรถไป นะครับการรถเนี่ยเราก็รถรอบทรงพุ่มด้านนอกนะฮะ รอบทรงพุ่มด้านนอกนะครับรถตามหลังปุ๋ยไปได้เลยครับในสภาพอากาศที่ไม่ร้อนจัดนะฮะ อากาศที่ไม่ร้อนจัดเนี่ยเราสามารถลดได้ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าประมาณสัก ช่วง7 โมงนะฮะไปจนถึงประมาณไม่เกินเที่ยงเราลดได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเติมอีก1ถังนะฮะนี่ผมลดไปประมาณ10 ลิตรอยู่นะครับ ต้นนี้ผมว่าน่าจะใช้20 ลิตรนะครับอันนี้คือถังที่2นะฮะอีก10 ลิตรรวมแล้วต้นนี้ผมลดประมาณ20 ลิตรนะครับเราลดตามหลังปุ๋ยไปเลยนะฮะ ทางเจ้าของเนี่ยเขาใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับตามสูตรของเขาเองนะฮะแล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยผมจะลดที่โคนต้นด้วยเดี๋ยว ถ่ายที่โคนต้นตรงนี้ด้วยนะฮะเราลดช่วยนะครับช่วย โดยที่ว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ DR Wang นะครับ
นี่ ดำดำ
ในการ เป็นการทดลองของต้นนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามผลเนี่ยเราก็ลดไปช่วยเขานะฮะเพราะว่า
นี่ดำดำเลยตรงนี้
เขาอาจจะมีแผลนะครับเขาอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บของต้นทุเรียนเนี่ยนะครับกรดอะมิโนและจุลินทรีย์ตัวดีของเราเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือและฟื้นฟูนะฮะย้ำว่าของเราไม่ใช่ปุ๋ยและไม่ใช่ยาฆ่าแมลง เกษตรกรต้องใช้ปุ๋ยควบคู่ไปนะครับ มันจะได้ใช้ควบคู่กันไปนะครับ วันนี้ผลิตภัณฑ์ของ DR Wang สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชนะครับเราได้ทำการทดลองในแปลงของคุณเชษฐ์นะฮะที่อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วเดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งผ่านไปสัก1 อาทิตย์เราค่อยมาดูว่าต้นเนี้ยที่เราได้ทำการใช้ DR Wang นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง จะมีการฟื้นฟูต้นมันยังไงนะฮะต้นจะตอบสนองให้การผลิใบออกมากขึ้นนะฮะให้ต้นที่มีสภาพแข็งแรงมากขึ้นแม้อยู่ในช่วงที่สภาพอากาศเลวร้ายและพื้นที่เลวร้ายนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูอีกทีนึง